ตัวนี้
หายเป็นอะไรกันตอนแรกไม่ท
มาเปิดประเดิมเกมแรกด้วยน้องควายแล้วกัน
น้องควาย วิเกาตูดด้วยอ่ะเอา
นี่กระตูด
control ยังไงนะลืมไปหมดละ
นั่นน่ะดิ
อันอันเป็นเอสี่ครับ
โอ๊ยอะไรวะน่ะ
อุ้ยอุ้ย
ำอุ๊ย
โอ๊ย
เปิดมาก็โดนไฟหัวแล้วกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แตดแตดแต่เด็ด
ไม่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 
แตดแต่เด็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 ด
ไม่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  โอ้ยพี่พีพี่พีอย่ามา
อุ้ย
horny แถวนี้พี่พีอย่าเพี้ยนพี่พี
เรื่องระเบิดไอ้ หมุนยังไงอ่ะนัทได้ถือของไปแล้วแต่ว่านั้นหมุนไม่เป็น
อ่าต้องกดค้างไว้ก่อนครับแล้วถ้าถ้าถ้าอยู่ใน
โอ้
position ที่ถูกต้องมันจะหมุนมันจะ
อุ้ย
กดทีหนึ่งมันจะโอ้
อุ้ย
ยพี่วอฟฟี่พี่วอฟฟี่
อุ้ย อะไร น้องควายวิ่งเอาเข่าควิด อุ้ยดูดิเอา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 
โอ้โอ้ โอ้โอ้
นั่นโดดข้ามหัวใครวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โอ้
เอาอีนี่ไปกันเลย
อย่านะอีเนี่ยอย่า
เอ้ย เอ้ยเอาตัว
เออล่วงไปซะ
พี่พี่พี่
พี่วอฟฟี่
รัน
no it's time for you to go.
อุ้ยคุณเอลล่าเนี่ยไม่ได้เปิดอ่ะเดียวไม่ได้เปิดบอท
พี่พี่วอฟฟี่พี่วอฟฟี่ no it's your it's your time it's your time. โอ้ย โอ้
ไปเร็วโยน
โอ้ โอ้
throw him ปิ้วโอ้ย
no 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 อย่าจิกหัวหนูอย่าจิกหัวหนู
ลง โยน ใครโยนไก่มา โยนแล้วมันทำอะไรได้วะอีไก่ตัวเนี้ย
เอาไปฟาดได้ปะ
มามาป่วนมาป่วน
อ๋อป่วนเฉยๆ
No, it's time for you to go พี่วอฟฟี่ No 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 don't don't use the crossbow. No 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ปัก
พิษมาแล้วพิษมาแล้วพิษมาแล้ว
ว้าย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 
เอามีวงพิษด้วยหรอเอาจริง
ใช่ No ว้าย
เตะแล้วล่วง กูยังอยู่อ่ะยังอยู่อ่ะ
เฮ้ย
คนนี้ยังเหนียวอ่ะ
เอาขึ้นได้ด้วยหรอเขาเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้ถ้ายังไม่หมดสติอ่ะ
กด spacebar ค้างค่ะ
ถ้าถ้าไม่หมดสติอ่ะขึ้นได้
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ย เอ้ย
<laughs> เรียบร้อย
โดนหัว
round two วิ
ไม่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 
วิระเบิดใครวะเนี่ย วิวิวิ
ไปเย่
แม่ใช้ไม่เป็นอ่ะใช้ของไม่เป็น
อ่าเหมือนกดถือของกดกด กดจับปกติเลยแล้วก็กดคลิกขวาครับ
อ๋อโอเคมันจะเหมือนขว้างกันแหละเนาะพี่พี่
ใช่ใช่
<laughs> ดูดิเขาตีมั่วมาก โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยตีลังกาหนี
โอ้ไม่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 
โอ๊ยทำอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่พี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 ่อย่ามายุ่งกับหนูพี่พี่อย่ามาพี่พี่อย่ามาอย่ามาบ้องหนูอย่าบ้องหนูพี่พี่อย่าพี่พี่ไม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 ่
Oh no.
พี่พี่อย่าบ้องหนูหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว
อุ้ย แย่แย่แล้ว
เพียวล่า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 ดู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 แลน้อง
อุ้ยโอ้โห ผ่าหัวหนูเลยโอ้
เฮ้ย
พี่พี่อย่ามา
ทุกคนมีคนขี้โกงเขาแอบเขาไปแอบน่ะไม่มีใครสนใจเขาเลย
เฮ้ย
ไหนไหนไหนคือเลยคือเลย
อุ้ยเขาขึ้นมาได้อ่ะเกือบตาย
มีคนขี้โกงมีคนขี้โกง
เติมหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ เต็มหัวเลย
ไปออกนอกสนามไปซะ
โคตรแย่
เอ้ย
มีคนเนียนอ่ะ
ตับ ไปละ แงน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 อุ้ย
โอ้อย่ามาบ้องหนูอย่าบ้องหนูอย่าบ้องหนูหนูฮอนนี่หนูฮอนนี่หนูฮอนนี่อย่าบ้องหนู
Oh.
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้ยหลับ
ไปทุบคนอื่นก่อนดิพี่พี่ทุบหนูทำไม
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยตายคู่
เติมเติม
ระเบิดลงไปซ้ำด้วยระเบิดลงไปซ้
หนูได้ขึ้นเด้อ
ำโดนดักเกิด
ตีซ้ำเหรอ
ไปก็ได้
มอฟฟี่กูดไอซี no where you hiding อ่ะ เติมไม่
ไม่ไม่
ไม่
ไม่หนูเป็นตลกอุปกรณ์ให้หนูใช้ให้หนูใช้อุปกรณ์ด้วยอย่าจิกหัวหนู
โว้ย ชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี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 ่ไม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 ่
จุกจุก
กระทะแม่งแรงแม่งทุบปลายอ่ะ
ดูมอฟฟี่ดิ อือ ใครหลับโอ้ยเราหลับแทนอ้าว
เออ
เอา เงี้
หายใครหายใครหายหายไปหนึ่งคน
เขาเอง
โอ้ยเยี่ยไม่รอดเลย
โอ๊ย โอ้ยอย่าอย่าพี่พี่อย่า
ดูพี่พีดิ
พี่พี่อันธพาลเว้ย
อย่างแย่ อุ้ยระเบิด เออ
ได้อีด่านเนี้ยไก่โอ๊กอะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ต้องต้องเป็นด่านอื่น
ด่านสะพานที่กำลังคว่ำเหมือนกันเนาะ
อีด่านสะพานนะขำนั่นขำเหนื่อยสุดแล้วด่านสะพานอะจริงๆ
พี่บอกพี่ไปไหนพี่บอกพี่ ไว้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 ระเบิดระเบิดระเบิด
<laughs>
พี่พี่อย่า
เออ
โอ้ยอย่า โอ้ยอย่าโอ้ยอย่า
ไก่อะไรวะเนี่ยก็ ออก
พี่พี่มันน่ากลัวไม่มีอาวุธที่คนเดียว
<laughs>
สงสัยตั้งโหมดผิดของของไม่ลงมาเรื่อยๆปกติของมันจะลงมาเรื่อย
อืมอันนี้มีแค่ชิ้นสองชิ้นเองเนาะ
ๆใช่
<laughs> ตี เต็มหัวแล้ว
พี่พี่อันธพาลเวอร์
ไม่เหลืออาวุธอยู่คนเดียวโคตรแย่
หมุนแบบเอาพี่โทนี่สวัสดีครับ ฮัลโหล
พี่สวัสดีสวัสดีค่ะ
โอ้ยใครตี วินี่อะไรอ่ะ
เหี้ยจบเลยจบเลยจบเลย ยาโดค่ะยาโดโอ้ยยาโลหน
มันทำอะไรได้
ยาโลหนเขาร้องหนหายไปเลย ไม่ไม่ไม่คุณคุณดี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 อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเนียนมีคน
กูได้ของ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 
อย่าเล่นปืนช็อตไฟฟ้า
กูได้ของ
เฮ้ย เฮ้ย ตกเองด้วยประเด็น ใครถืออะไรด้วย ไม่เอาไม่อมไม่อมตอนนี้ไม่อยากอม
พี่แน ลูกอมทีนึง ไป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 คุณเอกคุณเอกลูกอมหน่อยลูกอมหน่อย
ไม่อมไม่อม เอามันออกไป โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
คนนี้
ช็อตเอง เอาออกไปดิคนเนี้ย
ไอ้อี
ไว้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 
no no stun กัน
No
no stun กันพี่บอกพี่ no
โอ๊ย
เลิกใช้ของ เลิกอย่าไป
อย่าเติม เติมทำไมเติมเป็นคนแบบนี้
โอ้ มีคนหลับอยู่ด้วย อุ้ย เอ้า เอ้านั้นเมาตาย
อุ้ยอ้าวโดนควิดควิดตายเฉยเลย
ปวดหัวว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ไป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 
มีคนหนีค่ะ ตาม
ใช้ไม่เป็น
ไม่พี่เจนพี่เจนอย่าอย่าอย่ามาวิทยาอยู่กดกดคลิกที่มือค่ะ ถ้าเป็นของพวกนั้นกดคลิกที่นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อ๋อโอเค
อุ้ยมีคนได้กับ
โอ้
มีคนได้กระบองสองตอน
มีคนจะจอยมีคนจะจอย
ไหน Can I join? Yes can คว้างของทิ้งยังไงโอ๊ย
กด F กด F กด F
โคตรแย่เลย
เติบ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 
โน
ปิว
เติบเติบนี่นี่นี่เติบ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 มีตรงนี้มีตรงนี้คนหนึ่ง
ปิวโคตรไกล
เติบเติบบนนี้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 
โอ้พี่บอมพี่
ปิวโคตรไกล
ไอ้เต่าเหี้ย
ปวดท้อง ใครคลิปอิตากีให้ทีดิปาระเบิดใส่พี่พี โคตรแย่
โอ้ย
พี่พี่อย่ามาบ้อง
อย่าอย่าบอกอย่าอย่า
บ้องหนูแรงมาก หนูผิดอะไร หนูยังไม่ได้ทุบพี่เลยนะ
พี่พี่อย่า
โอ้ no ouch ouch Oh no, oh no, I'm still alive, I'm still alive. No, no, พี่บอมฟี่พี่บอมฟี่ no, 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 no. ว้ายพี่บอมฟี่ no, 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 no.
พี่โทนี่ยูเอสช็อตนะ
ว้ายว้าย ไปไม่รอด
ไม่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 
ตลกอะเมื่อกี้ มีใครคลิปพี่พีไปให้ป่ะ
อย่า พี่พี่อย่า
โอ้ย
เย้
นอกเกมก็ได้มานอกเกมนอกเกมนอกเกม
แม่งมันไส้ <laughs>